พ่อคะขอตังค์หน่อยดิ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ยังไม่ถึงเวลานะลูกนะ
พ่อคะดูผู้หญิงคนนั้นดิเขาแต่งชุดอะไรอะตายแล้วอย่ามามองฉันนะออกไป พ่อคะดูตรงนั้นดินั่นเขาทำอะไรอะเฮ้ยผู้ชายคนนั้นกำลังแกสองแม่ลูกนั้น
ลูกพ่อว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านดีกว่าโอ้ยแย่แล้วเฮ้ยนี่นายคิดจะทำอะไรลูกฉันลูกอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยแน่จริงก็ตามมันดิ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่เธอช่วยฉันกับลูกเอาไว้นะ ไม่เป็นไรนะลูกโอเอโอเอ นั่นน่ะสิขอบใจมากๆเลยนะที่เธอช่วยพวกเราทั้งคู่เอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเราต้องโดนตานั่นรังแกแน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อคะผู้หญิงสองคนนี้น่าสงสารจังเลยอะ
เอ้ลูกอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านมากนักพ่อเหนื่อยอะ
นี่พ่อไม่อยากมีหนูเป็นลูกเหรอคะได้ถ้าพ่อไม่อยากให้หนูเป็นลูกอะหนูไปเป็นลูกคนอื่นก็ได้ค่ะ เฮ้ยอะไรกันคะเนี่ย
อะไรนะลูกพูดว่าอะไรนะ
ลาก่อนค่ะคุณพ่อหนูไปหาพ่อใหม่ดีกว่าเฮ้ยนี่ทำไมพูดอย่างนั้นกับพ่อ ไม่อยู่ด้วยแล้วอยู่กับพ่อมีแต่เรื่องปวดหัวเต็มไปหมดเลยอะ คุณคะรอหนูด้วยคุณหนูขอสมัครเป็นลูกคุณสองคนได้ไหมคะคุณคะ คุณ ตายแล้วเฮ้ยมีคนขับรถชนเรา นั้นมันเด็กคนนั้นนี่นา คุณคะจอดรถก่อนจะชนพวกเราทำไมเนี่ย ตายแล้วเด็กคนนั้น เราต้องรีบหยุดรถนะ พ่อช่วยดูด้วยโอ้โหแย่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยตัวของเราติดกับรถคันนี้แล้วดูเหมือนว่ามันจะหลุดไม่ได้เลยนะเนี่ยคุณคะหยุดก่อนได้ไหมตัวดู หยุดรถเดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้สงสัยที่นี่จะมีผี หยุดรถเดี๋ยวนี้นะคะ ตายแล้วเด็กคนนั้นนี่นา
เฮ้ยอยู่ตรงนี้พวกแกสองคนทำร้ายลูกฉัน
อย่างนี้ต้องจัดการ
ช่วยฉันกำจัดผู้หญิงสองคนนี้ทิ้งซะ
พ่อคะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าทำเธอเธอไม่ได้ทำอะไรหนูทั้งนั้นหนูขับรถมาชนเธอเฉยๆค่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยลูกอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
อะไรกันเนี่ย พ่อนั่นแหละหยุดได้แล้ว ปล่อยพ่อเราไปเถอะนะคะ
ทำไมพวกเธอต้องมารังแกลูกฉัน
เดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะคะ อะไรกันเนี่ยทุกคนหยุด
ในที่สุดก็ไปได้สักที เฮ้ยจำไว้นะลูก อยู่กับพ่ออย่าไปไหน โลกใบเนี้ยมันมีแต่สิ่งที่อันตรายเต็มไปหมด
พ่อรู้ได้ยังไงอะคะ ตั้งแต่เกิดมาพ่อไม่เคยให้หนูไปเล่นกับใครเลยอะ
ก็เพราะพ่อรักลูกไง พ่อมีลูกแค่คนเดียวเข้าใจไหม
แต่หนูก็อยากจะมีเพื่อนนี่คะ
ลูกก็มีพ่อเป็นเพื่อนไงมาเล่นน้ำกันลูกนะเล่นน้ำกันสดชื่นไหมลูก
แต่หนูไม่ได้อยากเล่นกับพ่อนี่นา
กระโดดเลยลูกกระโดดเลย
จะว่าไปก็สนุกเหมือนกันนะคะ
เห็นไหมล่ะลูกมีพ่อแค่คนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมีหรอกเพื่อนอะ
พ่อคะแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเขาถืออะไรอยู่น่ะ
นี่แน่
เฮ้ยนายรังแกลูกฉันเหรอ
สมน้ำหน้า
ลูกรักไปหลบตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพ่อจัดการตันนี่ก่อนหลบไปสิลูกเอ้ย
ค่ะพ่อหนูไปหลบตรงด้านนู้นก่อนนะคะ
ไปเลยลูกไปเลยไปหลบตรงนู้น
งั้นเราไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นดีกว่านะคะทุกคน นี่ไงสวัสดีค่ะคุณแม่ นี่เล่นอะไรกันอยู่อ่ะเพราะเรากำลังเล่นเกมโรบอคอยู่ ขอเล่นด้วยคนดิไม่ได้นะโทรศัพท์มันก็มีเครื่องเดียวอะต่อคิวดิ
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอ่ะรังแกลูกฉันเหรอไอ้หนู
เปล่านะคะพ่อคะมันแย่งโทรศัพท์หนูใช่ค่ะหนูเป็นพยาน
เฮ้ยนี่แกกล้าแย่งโทรศัพท์ลูกฉันเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
กล้าดียังไงถึงได้มาแย่งโทรศัพท์ลูกฉันเล่นฮะ
ไม่ใช่นะ นี่ฉันจับตัวไว้แล้วหนูแกล้งลูกฉันเหรอไม่ใช่นะคะไม่ใช่ เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ เป็นผู้ใหญ่แต่มารังแกเด็กแบบนี้ได้ยังไงอะไปฟ้องตำรวจเลยเจ้านายให้ตำรวจจับเข้าคุกคุณตำรวจคะคุณตำรวจ เอ๊ะทุกคนนี่ตำรวจอะไรเนี่ย สวัสดีครับมีเรื่องอะไรแจ้งความครับคุณ นี่คุณเป็นตำรวจจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย ผมเนี่ยแหละครับตำรวจมีเรื่องอะไรจะแจ้งความหรือครับ ตำรวจอะไรทำไมแต่งตัวแบบนี้ พอดีว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนผมก็เลย เฮ้ยนี่มันคนโรคจิตนี่นะ ผมไม่ใช่คนโรคจิตนะครับผมคือตำรวจ ไม่จริงอะ
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู แย่แล้ว สงสัยเธอจะเป็นลมใช่ไหมเนี่ย มานี่มาเดี๋ยวฉันพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
ปล่อยหนูนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะฉันเป็นตำรวจจริงๆ
ตำรวจอะไรใส่ชุดแบบนี้
ก็บอกแล้วไงว่าอากาศมันร้อน
ไว้คนโรคจิต
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะฉันจะพาเธอมาส่งที่โรงพยาบาล
ปล่อยหนูเถอะค่ะขอร้อง
ดูเหมือนสมองหนูจะมีปัญหานะเอ็กซเรย์ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ยบ้าไปแล้วทุกคนตำรวจคนนี้มันแปลกๆนะเนี่ยอะไรของเขา
โอเคเรียบร้อย ผลสแกนปกติเด เดี๋ยวก่อนคุณเป็นตำรวจไม่ใช่หรอคะ ใช่แต่ก่อนฉันเคยเป็นหมอมาก่อนไว้ใจได้นะอันดับต่อไปก็นอนบนนี้โอ้อุณหภูมิร่างกายปกติ
อะไรของคุณเนี่ย
ฉันกลัวเธอจะเป็นลมก็เลยต้องให้ความอบอุ่นเฮ้ยเอาไป เฮ้ยทำไมต้องเสียงดังด้วยเล่า โอเคเธอนอนพักผ่อนไปก่อนแล้วกันนะ โอเคเพื่อความอบอุ่นเธอควรนอนใต้เตียง
เดี๋ยวก่อน
อย่าเสียงดังนะหนูนะรบกวนคนข้างๆห้องเดี๋ยวฉันมา
บ้าไปแล้วตำรวจบ้าอะไรเนี่ย โลกใบนี้ไม่ได้ปลอดภัยจริงๆด้วยทุกคนเหมือนที่พ่อพูดไม่มีผิดเลยรีบกลับไปหาพ่อเราดีกว่านะคะ ไม่น่าเลยถ้าเชื่อคำพ่อก็ไม่เป็นแบบนี้
ตายแล้วระวังรถชน
ฉันไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เดี๋ยวก่อนนะเจ้านายทำไมเรื่องมันเศร้าขนาดนี้
ไม่ต้องห่วงนะลูกพ่ออยู่ตรงนี้